อ่ะครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะ ตอนเย็นนะครับวันอังคารวันที่ 4 มกราคมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีเพื่อนๆสมาชิกขอมาเนาะว่า แอดดูตัวของ IOST ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวกราฟ เราก็ มาดู ตัวของ กระดานมาหน่อย ก็ยังแดงไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูข่าวก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจนะที่บิตคอยน์มันร่วงเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นแล้วล่ะ นะครับ มาดูข่าวกันหน่อยนะครับ ข่าวตัวนี้นะ ดุลการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์นะครับกลับมาสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากการถอน BTC กลับมาดำเนินการอีกครั้งในเดือนมกราคมนะ ก็ BTC กำลังออกจากแพลตฟอร์มการซื้อขายอีกครั้งเนื่องจากราคา ลดลงในไตรมาสที่ 1 ปี 2022 ก็ทุกคนก็เข้ามาอ่านดูข่าวตัวนี้ได้นะ อ่านเข้ามาอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ เรา มาดูตัวกราฟกันนะ เดี๋ยวก็แอดอ่านให้เท่านี้นะ ส่วนใครที่อยากอ่านก็เข้ามาอ่านได้นะครับ เข้ามาอ่านดูได้นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวของ Bitcoin ก่อนนะครับ ตัวของ Bitcoin เนี่ย แท่งรายเดือนนะครับ แท่งเทียนรายเดือนนะ แท่งเทียนรายเดือนนะ ตัวของ Bitcoin ตอนนี้กำลังมีการ ซื้อนะ เกิดการซื้อกลับขึ้นไป แอดอยากเปรียบเทียบ ตอนนี้นะว่าการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยแท่งเทียนแค่นี้เองนะ ทำไม Bitcoin มันถึงยังขึ้นไม่ได้นะครับ ช่วงนี้มันยังขึ้นไม่ได้เพราะอะไรนะ มันจะขึ้นเลยแหละแค่รอเงินไหลเข้ามาแค่นั้นเองนะ ตอนนี้ เงินมันยังอยู่ในนี้อยู่ นะ มาดูตัว ทองคำนะครับ ทองคำนะ เงินเนี่ยมันยังอยู่ในทองคำอยู่นะ ตัวของทองคำเนี่ยกำลังจะ เงินเนี่ยกำลังจะไหลออกแล้วล่ะ นะกำลังจะไหลออกจากตัวของทองคำแล้วล่ะนะ ถ้าเงินมันไหลออกจากทองคำเงินก็จะเข้ามาที่ BTC นะ ตอนนี้เนี่ยแรงจำนวนเงินมหาศาลเนี่ยมันยังเข้ามาที่ตัวของ Bitcoin ไม่ได้ เพราะว่า แรงเงินมันยังเข้ามาที่ ในดัชนีดาวโจนส์อยู่นะครับ ดูดิ แท่งเทียนยาว 8 เมตร ตัวของ หุ้นดัชนีดาวโจนส์นะครับ แท่งเทียนขึ้นแบบ สูงปรี๊ดแบบนี้ น่ากลัวไหม แอดมองว่านะ ถ้าไม่ มืออาชีพจริงๆเนี่ย เข้ามาเล่นไม่ได้นะเนี่ย ในดาวโจนส์นะครับ ระดับมืออาชีพจริงนะถึงจะกล้าเข้ามาเล่นกับแท่งเทียนแบบนี้ แอดเห็นแอดยังกลัวเลยนะ ดูดิดูลักษณะมันขึ้นดิ แท่งเทียนยาว 8 เมตรเลยนะ ตัวของดาวโจนส์นะ เพราะว่าเงินมันยังไหลเข้ามาที่นี่อยู่ รออีกแป๊บเดียวนะรออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินมันก็จะไหลออก ไหลออกจากนี้ เงินไหลออกจากนี้แล้วมันจะไปที่ไหนล่ะทีนี้ มันก็ต้องเหวี่ยงก้อนเงินไปที่ บิตคอยน์ไม่บิตคอยน์มันก็เหวี่ยงมาที่ ทองคำ นะ ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานด้วยนะว่าเงินเนี่ยตอนนี้เนี่ย อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนักลงทุนเขาก็ โยกย้ายเงินไปเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ เรารู้เลยเนาะว่าเงินมันกำลังอยู่ที่ไหนนะเงินมันกำลังอยู่ที่ ดัชนีดาวโจนส์อยู่นะดัชนีดาวโจนส์อยู่มันยัง ออกมามันยังไม่ออกมานะมันก็เลยทำให้บิตคอยน์เนี่ย ขึ้นได้ช้าในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของทองคำด้วยเนี่ยเงินมันก็กำลังจะไหลออกมานิดหนึ่งแล้วล่ะแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ ทีนี้เนี่ย ก่อนมันจะขึ้นเนี่ยตัวของบิตคอยน์มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะช่วงนี้แต่มันเริ่มจะขึ้นแล้วล่ะทีนี้เรามาดูเป้าราคากันนะเป้าราคากัน เป้าราคาตัวของบิตคอยน์เนี่ยถ้าดูในรายชาร์ตแบบนี้ จะเห็นได้ว่ามันลงมาถึง แนวรับ ของมันแล้วนะ แนวรับของมันเนี่ย ตรงนี้ แนวรับของมันเนี่ยจะมีแค่2จุดแค่นั้นเองนะครับมี2จุด อันนี้เป็นรายเดือนเลยนะ รายเดือนนะ จะมี2จุดนะครับ ราคา ทีนี้เรา ย่อทางเฟรมไปที่กรอบเวลา1วันนะครับ1วัน กรอบเวลา1วันเนี่ย ตรงกล่องตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นแนวรับนะแนวรับ แนวรับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเนี่ย ทยอยเก็บของได้ นะ แต่เราต้องไปพิจารณานะครับ ว่าเราจะเข้าเก็บของในราคาไหนนะครับ ช่วงราคาเนี่ย ราคาที่มันจะลงมาให้เราเก็บถึงราคานี้ไหมนะครับต้องมาดูอีกทีว่า ราคานี้นะ มันจะลงมาให้เราเก็บไหมล่ะ ก็ต้องดูนะ ราคานี้นะ 43,000 กว่าๆเนี่ย ราคานี้มันจะลงมาให้เราเก็บอีกไหม ถ้ามันมีโอกาสลงมาให้เราเก็บอีกเราก็เก็บไปนะครับ บริเวณกล่องแถวๆนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้เลยนะ ถ้ามันย่อลงมาเราก็เก็บทยอยเก็บไปทีละเล็กทีละเล็กนะครับถ้าสายสะสมนะครับสายสะสมตัวของ Bitcoin นะ ก็กล่องนี้เนี่ย บริเวณนี้ แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย แนวโน้มเขาก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วล่ะเขาก็มีแนวโน้มที่จะดันกลับขึ้นไปได้อยู่นะ เราก็อยากให้เขาขึ้นไปเหมือนกันนะ ไม่มีใครไม่อยากให้ Bitcoin ขึ้นหรอกใช่ไหม ใครที่เป็นสาวกของ Bitcoin เขาก็อยากให้ Bitcoin ขึ้น ทั้งนั้นนั่นแหละนะครับ เอาแต่ก่อนที่เขาจะขึ้นน่ะเราต้องรอนะ เราต้องรอเงินไหลออกจาก ตลาด พวกนี้ก่อนนะเห็นไหมมันยังไม่ไหลออกเงินเพราะว่าเงินมันยังเข้ามาที่ตลาดนี้อยู่ ดาวโจนส์มันพุ่งใช่ไหม แล้วก็ตัว Bitcoin เนี่ยมันก็เริ่ม ขออภัยตัวของทองคำเนี่ยเขาก็เริ่มจะขายกันลงมานิดหน่อยแล้วนะ รอการโยกย้ายเงินนะครับรอการโยกย้ายเงิน ทีนี้เนี่ยเราก็ แถวๆนี้เราก็ รอราคานะเก็บราคาแถวๆนี้ได้นะถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ตัวของ Bitcoin นะ หรือถ้าใคร กลัว ตกรถยังไงก็ ต้องพิจารณากันนะเอาไปพิจารณากันเองนะว่าจะเข้าในช่วงราคาไหนนะครับ แอดก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าราคานี้มันต่ำสุดแล้วหรือยังนะ ก็ให้เราไปพิจารณากันเองนะครับ แล้วก็บริหารความเสี่ยงกันด้วยนะครับผม ต่อไปนะต่อไป ไปดูตัวของ Ethereum นะ Ethereum ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปแล้วนะแต่ถามว่าเนี่ยราคานี้เนี่ยเขาจะลงมาให้เราเก็บไหมนะครับราคานี้นะ เป็นแนวรับของเขานะมันเป็นแนวรับ มันเป็นแนวรับก็จริงนะครับถ้าเราดูในกรอบรายเดือนเนี่ย มันเป็นแนวรับของเขาก็จริงอยู่ แต่ถามว่าเขาจะย่อลงมาให้เราเก็บได้อีกไหมนะครับก็ต้องมารอดูกันนะตัวของ Ethereum นะ Ethereum ถ้าเราดูในลักษณะตัวของ รายชาร์ตรายเดือนนะก็มารอลุ้นกันว่าเขาจะย่อมาให้เราเก็บไหมนะครับ ทีนี้เนี่ย เพื่อนๆสมาชิกจะเข้าซื้อในราคาไหนเราต้องไปพิจารณากันเอง นะครับ บริหารความเสี่ยงกันด้วยนะครับผม แต่ราคาที่เรา ว่าแนวรับเนี่ย ในกลไกหรือทาง วิเคราะห์ มันก็เป็นราคาแนวรับเขาอยู่นี่นะครับแต่ถามว่าเขาจะลงมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับผมตัวของอิเธเรียมนะเพราะว่าแนวโน้มเขาก็มีการขึ้นไปแล้วนะ ทีนี้ตัว BNB นะครับ BNB นะ แนวรับของเขาก็อยู่นี่นะ ถามว่า ตอนนี้เนี่ย เขามีแนวโน้มที่จะลงมาให้เราเก็บ ในราคานี้ไหมนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะครับถ้าเกิดเขาไม่ลงมาเขาก็จะขึ้นไปแค่นั้นนะครับ ก็ นำไปพิจารณากันนะครับว่าเราจะรอที่ราคานี้หรือเราจะทยอยเข้าเก็บ ของเรื่อยๆนะ ก็นำไปพิจารณากันนะครับ ตัวของ ADA นะ ADA นี่ควรที่จะเข้าเก็บแล้วนะตัวของ ADA นะเพราะว่ามันลงมาถึงที่แนวรับของเขาแล้วนะครับอยู่ที่ราคานี้นะ ตัวของ ADA มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปแล้วนะตัวของ ADA นะครับ ก็นำไปพิจารณากันนะครับ มาที่ตัวของ IOST นะครับ IOST ที่ เพื่อนๆสมาชิกขอมานะ เขาลงมาถึงแนวรับแล้วนะ ย่อลงมาถึง2ครั้งแล้วนะครับย่อลงมาถึง2ครั้งแล้วแนวรับราคานี้เขาย่อลงมาถึง2ครั้งแล้วทีนี้ ก็ให้เราไปพิจารณานะว่าเราจะเข้าเก็บ ของในราคานี้ไหมที่ราคาตลาดที่เขากำลังวิ่งอยู่นะครับเพราะว่า ดูจากลักษณะการวิ่งของแท่งเทียนนะครับคือเขาลงมาถึงแนวรับของเขาแล้วนะ แนวรับใหญ่ของเขาแล้วเขามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับตัวของ IOST นะเหมือนกันเป๊ะกับตัวของ ADA นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะตัวของ IOST มาดูตัวของ OMG นะครับ OMG เนี่ย เราต้องรออีกนิดนึงนะรออีกนิดนึงว่าเขาจะย่อมาให้เราเก็บในราคานี้ไหมนะ รอนะครับ5เหรียญกว่าๆเนี่ยรอดูว่าเขาจะย่อมาที่แนวรับราคานี้ให้เราเก็บอีกรอบไหม นะ โอเคเนาะ เคลียร์นะครับก็นำไปพิจารณากันนะ แอดไม่ได้มี เจตนาในการชักชวนให้เพื่อนๆเข้ามาลงทุนนะครับ ท่านต้องนำไปศึกษานะนำไปศึกษาต่อนำไปวิเคราะห์ต่อนำไป ยังไงล่ะ บริหารความเสี่ยงด้วยนะบริหารความเสี่ยงของท่านด้วยตัวเองนะ ก็ที่แอดมาวิเคราะห์ให้ก็อย่าไปเชื่อแอดเยอะนะแอดก็ เป็นงูงูปลาปลาไปแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละนะ ก็ วิเคราะห์ตามหลักการวิเคราะห์ทางเทคนิคแค่นั้นนะครับก็ มันก็มีถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่า บิตคอยเนี่ยถ้ามันยังขึ้นไปมีแรงซื้อขึ้นไปไม่มากเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเงินมันยังเข้ามายังเข้ามาไม่แรงนะครับ เงินมันยังไม่ไหลเข้ามาแรง นะ รอให้ดาวโจนส์เนี่ย มันขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็ลงมานั่นแหละมันขึ้นไปแบบนี้เนี่ย มันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับเดี๋ยวมันก็ลงมานะตัวของดาวโจนส์เนี่ย แล้วก็ตัวบิตคอยตัวของทองคำก็เหมือนกันนะเดี๋ยวเขาก็ย่อกลับมาพักฐานของเขานะ ตามกลไกตลาดนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนใครที่ติดดอยบิตคอยก็ รอหน่อยเดี๋ยวมันก็ได้ลงดอยกันนะครับ อย่าไปซีเรียส ถ้าติดดอยก็เอาเหรียญไป stake นะครับกินดอกเบี้ยกันก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามช่องของแอดนะส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดติดตามก็กด Subscribe กดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดลงให้ นะครับผม สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ